เรียกว่าอันนี้พ่อแม่
ครับ
เหยื่อรถตู้ สิบเอ็ด
โอ้
ศพเนี่ยช็อกนะคะ
ฮะฮะฮะ
ต้องส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียวขณะที่ญาติพี่น้องก็เตรียมสถานที่รับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านค่ะ จากกรณีที่เกิดเหตุรถตู้ชนกับรถกระบะบนถนนสาย สามสี่สี่ บ้านบึงแกลงหมู่ที่หนึ่งนะคะตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบห้า คน โดยผู้โดยสารในรถปิกอัพจำนวน สิบสอง คน เสียชีวิต สิบเอ็ด คน ทั้งหมดเป็นชาวบ้านบางว่าหมู่สอง ตำบลกู่ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษที่ไปทำงานที่กรุงเทพ และในช่วงปีใหม่ได้ไปทำบุญไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธร และขากลับเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุที่ชลบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงพยาบาลปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีธรรมจารีนะคะที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เดินทางไปเยี่ยมปลอบขวัญแล้วก็ให้กำลังใจพ่อแม่แล้วก็พี่สาวของครอบครัวที่เสียชีวิต คือนางชมองสิงห์ขอนอายุ หกสิบสี่ ปีนะครับซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่ก่อนแล้ว พอทราบข่าวลูกสาวเสียชีวิตก็มีอาการความดันสูง ส่วนคุณพ่อเนี่ยนายแอดสิงห์ขอนอายุ หกสิบสี่ ปีก็ช็อกเลยเมื่อทราบว่าลูกสาวเสียชีวิต และนางสำรองสิงห์ของอายุ สี่สิบห้า นะคะเป็นพี่สาวคนโต ซึ่งก็มีอาการเศร้าเสียใจหมดแรงแล้วก็ช็อกถึงกับต้องหามส่งโรงพยาบาลปรางกู่เรียกว่าเข้าโรงพยาบาลกันทั้งครอบครัวคุณ
อ๋อ ครับ
โดยครอบครัวนี้นะคะได้สูญเสียนายน้อยหานเสมอคนขับรถ นางนองหานเสมอพร้อมลูกชายอายุ สิบสาม ปีแล้วก็ลูกสาวอายุ
อืม
หนึ่ง ขวบเท่านั้นเอง
อ๋อ
จากอุบัติเหตุดังกล่าว
ครับ
ขณะที่ ใน
ทั้งบ้านเลยเนาะเออ
ทั้งทั้งบ้านเลยนะคะ
ฮะ
ก็ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็กล่าวว่าจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดบางว่า
ครับ
โดยจะไม่เก็บศพไว้นาน เนื่องจากว่าเป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ใช่ป่วยไข้เสียชีวิต
ก็ ทางอีสานก็จะเชื่อแบบนั้นถ้าเป็นลักษณะของการตายแบบผิดลักษณะเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่มีการเก็บบำเพ็ญกุศลไว้นานๆนะครับก็จะฌาปนกิจเลย
ค่ะ ค่ะ ก็จะฌาปนกิจพร้อมกันทั้งสี่ศพเลยนะคะ
ครับ ครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปที่บ้านนะคะ เพื่อให้กำลังใจช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเอ็ด ศพ ก็ปรากฏว่าได้พบสภาพที่น่าสลดหดหู่ใจนะคะ เนื่องจากว่าพี่สาวเนี่ยนั่งร้องไห้เศร้าโศกเสียใจตลอดเวลา
ครับ
โดยมีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับศพ ท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าโศก ซึ่งคาดว่าศพของครอบครัวสิงห์ขอนทั้งสี่ศพจะถูกนำกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านในวันที่ สี่ มกราคมค่ะ
ครับอันนั้นก็เป็นที่บ้านว่านะครับก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นภาพสลดใจแบบนี้
ขนาด ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม